สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงพิรับขับข่าวค่ะวันนี้พบกับน้องสาวนุยปิยดาชยานัยค่ะ
อดุลเดชมาเสมังดุลครับ
วันนี้ค่ะต้องบอกว่าพิรับขับข่าวของเรามีช่วงพิเศษด้วยกันถึง2ช่วงเลยนะบางดุลแต่ว่าช่วงแรกค่ะอยากจะให้คุณผู้ชมไปติดตามกันก่อนในเรื่องของผ้าพื้นถิ่นของภาคใต้นี่ย่างได้เห็นอยู่ด้านหน้าเลยนะคะมีทั้งหมวกมีทั้งเป้านี่น้องสาวหนุ่ยจะบอกแล้วก็ด้านล่างลาวมีเสื้อลาวน่าต้องบอกว่าเป็นผ้าเดี๋ยวว่าน่าสนใจเสี่ยงว่าเขาบอกว่าเป็นผ้าพื้นถิ่นในพื้นที่ 14จังหวัดภาคใต้ใช่ไหม
อืม ใช่ครับน้องสาวหนุ่ย ครับ ใช่ครับ มันครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นผ้าทอท้องถิ่นของพื้นที่
อืม ค่ะ
14จังหวัดภาคใต้เลยนะครับแล้วก็นี่นะครับเป็นหมวกผ้าทอลีมานะครับเป็นผ้าบาติกลีมานะครับน้องสาวหนุ่ย
อืม โอ้ยโลเลยอ่ะบังโอ้โห
ไอเนี่ยครับสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับเป็นลวดลายสวยงาม
นี่เพราะบังต้องแต่งซ้ายก่อนแต่งซ้ายพันนี้โอ้ยแล้วมากู
อ่าครับผมเนี่ยครับลวดลายสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับน้องสาวหนุ่ยครับ
ใช่แล้วค่ะต้องบอกว่า
ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับเรายกมาที่สตูดิโอยกเว้นอย่างเดียวครับที่ไม่ได้ยกมากครับน้องสาวหนุ่ยคืออะไรน้อง
กีค่ะก็คือกีท่อพาหรือว่าที่เขาเรียกว่าท่อโฮ
อ่ากี ใช่ครับ ทอโฮก็คือเป็นภาษาบ้านเรานะภาษาใต้นะครับอืม
เออ ภาษาใต้ใช่แต่อาจส่วนใหญ่อาจจะได้ยินคำว่ากีสมัครว่านะคะ
<laughs> กีใช่ครับกีทอพานะครับอ่า
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นรายละเอียดลึกๆค่ะวันนี้เราจะได้มาติดตามกันว่าอัตลักษณ์ของผ้าที่เราเห็นเนี่ยค่ะมาจากในมังเป็นผ้าแบบในมังวันนี้เราจะได้รับเกียรติพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พรปวีภูมิเกิดผอ.สถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนามอ.หาดใหญ่ค่ะตอนนี้ท่านก็อยู่รวมในรายการพี่รับขับข่าวของเราเลยนะคะต้อนรับท่านเข้าสู่
ครับ
ค่ะ
รายการค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แต่ว่าก่อนอื่นค่ะ
ต้องเปลี่ยนภาษากันนะครับ
ใช่ ท่านบอกเลงกะเลงตายไม่ได้ค่ะ
<laughs> ไม่ชัด
<laughs>
ต้องเลงกลางก่อนนะคะ
ครับ
ค่ะขอปรับเปลี่ยนภาษาค่ะก่อนอื่นค่ะผอ.ค่ะขอถามก่อนเลยว่าบทบาทของสถาบันเนี่ยค่ะของมหาวิทยาลัยเนี่ยจุดเริ่มต้นเป็นยังไงคะ
ค่ะ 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 จริงๆสถาบันวัฒนธรรมนะคะ เริ่มแรกเนี่ยจริงๆตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยเรารวมกัน2ที่
ค่ะ
ก็คือจากศูนย์การศึกษาภาคใต้นะคะ
ครับ
ซึ่งต่อมาก็คือสถาบันวัฒนธรรมศึกษา
อืม
กัลยาณิวัฒนา กับศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมที่อยู่ที่วิทยาเขตหาดใหญ่นะคะหน้าที่หลักๆเดิมเนี่ยก็คือการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม
อืม
แต่ใน
ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยนับตั้งแต่ปี 2559 เป็นต้นมาเนี่ยเราดำเนินการในการนำเอามิติทางวัฒนธรรม
อืม
แล้วก็เพื่อประโยชน์ของนวัตกรรมนะคะ เพื่อนำนวัตกรรมเนี่ยเพื่อประโยชน์ต่อชุมชนและก็สังคม เพราะฉะนั้นก็คือว่าทำวัฒนธรรมให้มันกินได้
อืมครับ
นอกเหนือจากแค่การอนุรักษ์เพียงอย่างเดียว
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นบทบาทของสถาบันที่มีนะคะ
ครับ
อืม
ต่อชุมชนและก็สังคมด้วย
ค่ะนี่ถือว่าเป็น
ค่ะ
ครับ
บทบาทนะคะทีนี้ใน
อืม
ค่ะ
ส่วนของเรื่องการให้ความสำคัญในการส่งเสริมแล้วก็การพัฒนางานหัตถศิลป์เนี่ยค่ะโดยเฉพาะผ้าพื้นถิ่นของภาคใต้ในส่วนนี้เรามีให้ความสำคัญยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ จริง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เนี่ยในเรื่องของการพัฒนาผ้าเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามีนักวิชาการรุ่นตั้งแต่ 20-30 ปีนะคะเขาก็มีการค้นคว้ามีการทำแต่ว่าผ้าเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบพออยู่ในกระแส ก็จะมีการทอมีการอะไรขึ้นมาแล้วพอเสร็จพอหลังจากกระแสก็จะหายกันไป
ครับ
เหมือนผ้าที่อยู่ที่ของเราจะมีทั้งพิพิธภัณฑ์
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็มีทั้งศูนย์จำหน่ายด้วยทั้ง
อืม
วิทยาเขตหาดใหญ่แล้วก็ปัตตานีเนี่ยนะคะเ
ครับ
อืม
พราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นการสืบสานให้
ค่ะ
ครับ
ผ้าเนี่ยได้กลับเข้ามาได้มีชีวิตโลดแล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะเห็นว่า
อืม
ตอนนี้ประเทศของเราก็คือว่าสนับสนุนในเรื่องของการใช้ผ้าไทยนะคะ
ค่ะ
อืมครับ
อันนี้ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากด้วยเพราะฉะนั้นผ้าที่มีอยู่ที่สถาบันวัฒนธรรมเนี่ยก็จะมีผ้าทั้งก็จะเรียกได้ว่าเป็นแหล่งทอผ้า
ครับ
อา
ใหญ่ๆที่เรามีเครือข่าย
อืม
อ
ครับ
ด้วยกันนะคะค่ะ
ื ม
อืมครับ
วันนี้ก็นำมาหลายชิ้นด้วยกันที่นำมา
ค่ะ
อืม
นำเสนอด้วยนะคะ
อืม
ครับ มีตัวอย่างผ้าอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็จะมีทั้งผ้าตอนบนนะคะก็จะมีผ้าพุมเรียงนะคะแหล่งพุมเรียงสุราษฎร์ค่ะอันนี้เขาก็ยกดินยกทองนะคะก็จะมีผ้าเกาะยอนะคะ
ครับ อันนี้เป็นภาคใต้ตอนบนนะครับฝั่งนี้ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นผ้ากอยอใช่ไหมครับผม
ส่วน สีม่วงนะคะเป็นผ้าเกาะยอค่ะค่ะ
สีม่วงนี้ใช่ไหมครับอ๋อสีม่วงนี้เป็นผ้ากอยอนะครับผม
อ๋อสีม่วงเป็นผ้าเกาะยอ
ค่ะแล้วก็ข้างบนก็จะตอนนี้กำลังฮิตเรื่องของ
ไล่ลงมาเลย ครับผม
ตราราชวัตรหรือลายราชวัตรกำลังฟื้นฟูนะคะ
อืมอ๋ออันนี้จะเป็นลายราชวัตรนะครับผม
ค่ะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นผ้าทอนาหมื่นศรี
อืม
อืม
จังหวัด
อ๋อ
ของจังหวัดตรังครับ
ตรังที่ตำบลนาโยงนะคะนี่ก็จะเป็นนาหมื่นศรี
ครับ ครับผม
ค่ะ
นะคะแล้วก็ที่สถาบันคือทำเองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเรื่องของการไปทำงานวิจัยด้วยอะไรตรงนี้
อืม ครับ
อืม
อันนี้ก็คือผ้าจวนตานีนะคะ
อ๋ออันนี้นะครับ
อืม
ผ้าจวนตานี
ผ้าจวนตานี
อันไหนเอ่ยคะ
หรือผ้าลีมานะคะค่ะ
อันนี้ใช่ไหมครับผมอ๋
เดี๋ยวให้
ลักษณะของเขาก็คือจะเป็นร่องที่เรียกว่า
อครับ ครับ
อืม
จูวา
ค่ะ
อืม
ตานีก็คือการเป็นร่องจวนตานี
เอ
อ๋อร่องจวน
นะคะ
อ
ตานีนะครับผม
อันนี้สถาบันเนี้ยลงไปตั้งแต่เรื่องของการพัฒนากลุ่มเนี้ยตั้งแต่
ค่ะ
ครับ
ปี 2560 ต้นปี
อา
อืม
2560 อันนี้ก็จะเป็น
ครับ
ผ้าหลักๆนะคะแล้วก็
ครับ
อืม
ผลิตภัณฑ์ที่นำมาโชว์เนี้ยก็จะมีความสอดคล้องกับเรื่องของผ้าเราเอาผ้ามา
ค่ะ
อืม
ตกแต่งกับเครื่องจักสานอะไรตรงนี้เราก็จะ
ครับ
อืม
ขยายกลุ่มได้ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
อืม
ปลายน้ำด้วย
ด้วยค่ะ
อ๋อครับผมอาจารย์ครับต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเครือข่ายกลุ่มทอผ้านะครับผมในพื้นที่
อ๋อพอ
ค่ะ
ภาคใต้เนี่ยมีกี่แห่งครับ
เครือข่ายของเราอะนะคะตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการของสถาบันที่หาดใหญ่
ครับ
ค่ะ
เมื่อสัก20 กว่าปีมาแล้วเนี่ยท่านก็มีเครือข่ายอยู่ที่ นาหมื่นศรีที่ตรังนะคะที่สุราษฎร์ก็มีนะคะแ
ครับที่ตรัง ครับ
อืม
ต่ตอนนี้คนทอที่มีชื่อเสียงนะคะก็เสียชีวิตไปก็มีทั้ง
อื
อ๋อ
มครับ
เรื่องของ มีทั้งเครือข่ายของภูมิเรียงนะคะเครือข่ายของค่ะ
ครับภูมิเรียงสุราษฎร์ธานีครับ
ค่ะ
เครือข่ายของ นาหมื่นศรีนะคะ
จังหวัดตรัง
อืม
เกาะยอนะคะเกาะยอทางทีมงานของเรา
ครับอืม ครับ
ค่ะ
ก็มีคอนแทคกันด้วยนะคะแต่นี้เราก็คือนำผ้ามาจำหน่ายด้วย
ครับ อื
แล้วก็ที่
อืม
ม
ผูกพันกันมากๆ
ค่ะ
ครับ
นะคะที่อยู่ในงานวิจัยแล้วก็ทำกันมา หลายปีแล้วเนี่ยนะคะก็คือ
ครับ
ที่กลุ่มทอผ้าบ้านตรังกลุ่มสตรีศิลปาชีพนะคะ
อา
ครับ
ทอผ้าบ้านตรังที่อำเภอมายอจังหวัดปัตตานี
อำเภอ
อ๋
ค่ะ
มายอจังหวัดปัตตานีนะ
ค่ะอันนี้ก็
อ
ครับผม
คือเริ่มเพราะนั้นก่อนหน้านี้เราจะได้ยินชื่อว่าเอ๊ะถ้าผ้าทอจนตานีต้องเป็นที่ทรายขาวที่โคกโพนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมครับ
แต่ปัจจุบันนี้ก็คือ คนทอเนี่ยไม่มีนะคะ
ครับ อื
อืม
มีเราเห็นเป็นผ้าเลยแต่เราไม่สามารถไปดูกระบวนการทอได้แต่ที่
ม อ๋อครับ
อืม
นี่ก็คือว่าเราฝึกเราเริ่มตั้งแต่จากที่ไม่คือเดิมเขาสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยท่านไปส่งเสริมอยู่แล้วนะคะ
ครับ
อืม
อืม
ตั้งแต่ปี 2526
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่อันนี้ก็คือเราไปช่วยต่อยอด
อ
อื
ว่า
ม
า
ทำผ้าจวนแต่จริงๆเขาเคยเรียนมารุ่นคุณยายอะไรมา
ครับ
ค่ะก็คือรุ่นสู่รุ่น
แล้วนะคะ ใช่
ครับผม
อืม
แต่ว่ามันเริ่มไม่เหมือนเดิมและอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
เริ่มจวนตานีเริ่มหาย
ปรับเปลี่ยนเหรอคะ
ครับผม
ค่ะ
อืม
เราก็ไปช่วยให้ความรู้นะคะช่วยให้
ค่ะ
อืม
ความรู้พาไปดูพาไปให้เห็นผ้าโบราณเป็นยังไง
ครับผม
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ทีนี้
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเกิด
แล้วมันก็มีลายผ้าที่ทางสถาบันเนี่ยคิดค้นขึ้นเองด้วยใช่ไหมครับอาจารย์อ๋อ
ใช่ค่ะ คือใน
อืม
ครับอันนี้นะครับ
กระบวนการตอนที่เราทำผ้าเนี่ยค่ะผ้าจวนตานีอยู่เนี่ยนะคะ
ครับ อืม ผ้าจวนตานีนะครับผม
ผ้าทอทำยากค่ะ
ครับ
อืม
กว่าจะได้แต่ละเส้นกว่าจะได้แต่ละนะคะเราเอากระบวนการนี้ทำยังไงที่จะให้คนเนี้ยหันมาสนใจผ้
อืม ครับ อืม
อืม
าจุวตานีของเรา
ค่ะ
ครับ
เราก็เอาลายนะคะลายจากผ้าจวนเนี่ยนะคะลาย
ครับ ครับ
ค่ะ
จากผ้าตรงเนี้ยเอามาทำเป็น
อ๋อ
บาติกพิมพ์มือแบบโบราณ
ครับ
อ๋
นะคะ
อ๋อครับผม
อ
ก็คือเอาลวดลายเป็น
อ๋อก็คือ
ลวดลายนะครับ
แรงบันดาล
หมายถึงแบบ
ผม
ใจใช่ค่ะเป็น
ครับผม
อ๋อ
แรงบันดาลใจจากลวดลายเช่นอันเนี้ย ลายที่ต่อๆกันแบบนี้นะคะเราเรียกว่าก้านแย่งใช่ไหมคะหรือ
ต่อๆกันแบบนี้นะครับผม ก้านแย่ง
อืม
ตาข่าย
นะครับอืมอาครับผม
จริงๆอ่ะ ตาข่ายก็อาจจะมีลักษณะแตกต่างกันไปแต่ละพื้นที่แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเอามาโยงกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเรียกว่าเป็นตาข่าย
ครับ
อืม
อืม
นะคะ
อ๋อหมายถึงว่าอันนี้คือเรียกว่าก้านแย่ง
ครับ
อันนี้เราเรียกว่าก้านแย่งเพราะมันเป็นแบบ
เป็นแบบพิมพ์ลายเหรอคะ
ค่ะแต่ว่าเป็นแบบกระบวนการแบบบาติก
อ๋อเป็นบาติก
อืมครับผม
อืม
ก็คือการปิดน้ำเทียนเอาไว้
อ
อืม
นะคะแล้ว
า
หมวก
ก็
ครับผม
นี่เหมือนกันเหรอคะ
ให้เป็น ค่ะพวกนี้ก็จะเป็นลีมาบาติกเพราะลีมาคือ
ครับ อื
อ๋อ
ม
ชื่อของผ้า
อาครับ
อาใช่ๆผ้าลีมาบา
ค่ะ
ผ้าลิมาบาติก
ติกเราจะยินได้ยินแบบคุ้นหูกันเลย
ค่ะ ลีมาก็คือชื่อของลวดลายของผ้าจวนนั่นเอง
อ๋
อืมครับ
ใช่ไหมคะ
อ
แล้วพอเราเอาลวดลายมามันก็เลยกลายเป็นลีมาบาติก
ค่ะ
ซึ่ง
อืม
อืม
ลักษณะพิเศษก็คือเราใช้บล็อกที่เป็นบล็อกโลหะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อครับผม
หรือบล็อกทองเหลือง
อาๆ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่า
เคยเห็นอยู่
อืม
หายากเดี๋ยวนี้
อ
ครับ
ช่างที่ทำนะคะเรียกได้ว่าประเทศเราในตอนนี้มีอยู่
ืม
ที่เก่าแก่เลยก็มีท่านเดียวที่อยู่ที่สุไหงโกลกกับอีกที่หนึ่งซึ่งอันนี้เป็นคนรุ่นใหม่ก็อยู่ที่
ค่ะ
ครับ
นครนะคะ
อืมครับ
อ๋อ
แต่อีกไม่นานค่ะสถาบันก็จะจัดอบรมนะคะ
ค่ะ
อาครับ
พัฒนาทักษะอาชีพเรื่องของการทำบล็อกโลหะสำหร
อื
อื
ับพิมพ์บา
ม
ม
ติกอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อ
อืม
อา
ครับ
ไปว่าเผื่อ
ได้ค่ะ
ครับ
มีใครสนใจ
ทีนี้พอพูดถึงเนี่ยค่ะในส่วนของเรื่องลายผ้าหรือว่าอัตลักษณ์ของผ้าเนี่ยค่ะที่มันมีความแตกต่างกันอันนี้อยากให้ผอได้อธิบายในส่วนนี้สักนิดหนึ่งค่ะเพราะแต่ละพื้นที่ก็คือแตกต่างกันเนาะแล้วก็โดดเด่นกันไปแต่ละพื้นที่
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ เราก็ต้องบอกก่อนว่าผ้าในประเทศไทยเราเนี่ยมันก็มีหลายลักษณะถูกไหมคะ
ครับ
อืม
มีทั้งเรื่องของจกขิดใช่ไหมคะ
จกขิด
อืมจกขิด
แบบจกแบบขิดส่วนใหญ่บ้านเรา
อ๋
จกขิด
ทางใต้
อ
นะครับ <chuckles> ครับ
ไม่ค่อยใช่ไหมคะแบบจกขิดแต่ว่าภาคใต้ก็มียกผ้ายกนครอะไรพวกนี้ยกก็คือทำให้มันลายมันมีสามมิติ
อืมพายกครับ อืม
อืม
มันสวยขึ้นมานะคะ
ครับผม
ค่ะ
ผ้าซองเก็ตยกแบบจนตานีก็มีใช่ไหมคะ
อืม
ส่วนผ้าที่มัดหมี่เนี่ยมัดหมี่ก็ดูคล้ายกับเราเหมือนมัดหมี่จนตานีเนี่ยใช้วิธีการมัดหมี่
ครับ
ใช่ไหมคะใช้
อืม
อืม
วิธีการมัดหมี่ก็จะดูคล้ายกับผ้าทางสุรินทร์ทางอะไรพวกนี้นะคะแต่ว่าน่าภูมิใจที่ภาคใต้เราเนี่ยเรามีผ้ามัดหมี่ด้วยก็คือผ้า
ค่ะ อืม
อืม
จวนเนี่ยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลายคนก็เอ๊ะมัดหมี่มันน่าจะอยู่อีสานหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
อ
<chuckles> ใช่ค
คะ
า
เรามีที่ภาคใต้นะคะแล้วก็
รับ <chuckles> ครับอืม
มาถึงสงขลาด้วยมีการติดต่อกันมีการอะไรตรงนี้ค่ะอันนี้เป็นลักษณะของผ้าทอส่วนลักษณะอีกแบบหนึ่งที่เป็นคนใต้เราจะรู้จักอันนี้ก็จะเป็นลายตำบลปริกอำเภอสะเดา
ครับผม ครับ
หมายถึงตัว
อ๋อ
นะคะ
เสื้อนี่เหรอคะ
ครับอาครับผม
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลาย
เสื้อตัวนี้คือ อ๋อที่สะเดา
ใบปริกค่ะ
อ๋อลายใบ
อ๋อมา
ที่
ปริกนะ
จากสะเดา
ค่ะ
ครับผม
เอง
ค่ะมาจากสะเดาอันนี้
อืม อาครับ
ลายที่สถาบันลงไปสอนนะ
อ๋
ครับ
คะให้กับชุมชนแล้วก็ให้เขาคิดลวดลายขึ้นมาเองเพราะ
อ
อื
ฉะนั้น
ค่ะ
ทำยังไงที่จะให้มันมีมูลค่าเนี่ยบาติกเนี่ยต้องมีอัตลักษณ์สะท้อน
ม
ท้องถิ่น
อ
ท้องถิ่นนั้นๆด้วยใช่ไหมครับผม
ชุมชนนะคะใช่ ค่ะใช่
า
ค่ะ
อืม
บาติกก็จะมีเสน่ห์
ครับ อาจารย์ครับได้ข่าวว่าผ้าลีมาบาติกเนี่ยทางสถาบันเองเนี่ยได้มีการส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยได้ทำเป็นคอลเลกชันต่างๆด้วยใช่ไหมครับผมในส่วนของคอลเลกชันนี่มีอะไรบ้างครับอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ ก็ ตัวลีมาเดิมนะคะเราก็จะ
ครับผม
ของสถาบันเองเนี่ยก็จะมีทีมงานของน้องๆนะคะ
อืม ครับ
ค่ะ
น้องๆอยู่จากบางติกรจริงโครงการมีโครงการ U2T ด้วยนะคะโ
อืม
ค่ะ
ครงการนี้ก็คือน้องๆก็จะเอาผ้าต่างๆเนี่ยมาต่อยอด
ครับ
นะคะ
ค่ะ
เช่นหมู่บ้านไหนเขามีเครื่องจักสานเยอะนะคะก็เอาผ้าท้องถิ่นมาต่อยอดนะคะ
อืม ครับ อืม เหมือนอย่างในภาพนี้จะเป็นผ้า
อันนี้จะเป็นผ้าลีมาบาติกนะคะนี่เป็นลวดลาย
ครับผมอันนี้จะเป็นเสื้อใช่ไหมครับผมอาจารย์ครับ
ใช่ค่ะเอาเป็นชุดสตรีน
เป็นชุดสตรี้
อ
องๆก็มี
นะครับผม
ืมชุดเดรส
กลุ่มนะคะใช่ค่ะก็จะมี
อืมครับอื ม
นี่
กลุ่มที่ตัดเย็บได้เองด้วย
โอ้ครับสวยงาม
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็มี
ทีเดียวเลยนะครับ
ค่ะมีทีมงานเขาก็ตั้งชื่อกันขึ้นมานะคะก็เป็น
อืม ครับ
อืม
CIA อะไรอย่างเงี้ยเป็นทีมงานที่ทำผ้าด้วยเดินแฟชั่นได้เองด้วยขายเองด้วย
อื มครับอ้อครับผม
อื
ค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็คือเป็นกระเป๋าพวกกระเป๋าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นกระเป๋าเป็นถุงใส่แก้วเยติเป็นกล่องกระดาษทิชชู่
อืม
อื
ทำได้
โอ๊ย
มอันนี้คือสามารถต่อยอดทำเป็นคอลเลกชันต่างๆได้หมดเลยใช่ไหม
มากมายค่ะ ทำได้มากมาย
ใช่ออกแบบ
ครับผม
ค่ะ
ดีไซน์ได้แล้วก็เหมือน
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างที่ ผอบอกค่ะอันนี้เป็นแค่เพียงเศษผ้าที่เอามาตัดแล้วก็เรียงต่อๆกันจนได้เป็นกระเป๋าใบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ เราได้หลายเรื่องเราได้เรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยใช่
อืมครับ โอ้ครับ
อืม
ไหมคะ
ใช
อืม
ของสถาบันเอง่เนี่ยที่ศูนย์หัตถศิลป์ที่ทำผ้าบาติกเนี่ยเราก็ทำเรื่องของกระบวนการรักษาสิ่งแวดล้อมก่อนที่น้ำจากการผลิตจะ
ค่ะ อา
ครับ
ลงไป สู่ลำคลองสู่
สู่ชุมชนสู่
อื
ชุมชนอะไรอย่างเงี้ย
ธรรมชาติใช่ไหม
เรา
ม
ครับผมอืม
กำจัดก่อน
ครับ
ค่ะ
นี่มีผู้ช่วยบกของเราฟิกมานะคะบอกว่าขอดูกระเป๋าหน่อยค่ะ
อืมมีการบำบัด <chuckles> ขอดูกระเป๋า
ค่
นี่ส่วนใหญ่
ใบไหนเอ่ย
ะ
เนี่ยก็คือจะเป็นแบบเวลาออกไป
<chuckles> อ
อันนี้ลีมาบา
ออกงาน
า
ติกค่ะอันนี้ลีมา
อันนี้เป็นผ้าลีมาบาติก
อ๋อลีมา
บาติก
นี่เวลาไป
บาติกนะครับผม
ค่ะ
คุณนายนะคะก็จะเดินถือแบบนี้ค่ะ
อืมถือแล้ว
ค่ะถ้า
ร่วมงาน
ก็หิ้วนะครับผม
เข้าชุดเข้าเซตกันนี่สวยงาม
อ๋อ <chuckles>
ใช่ใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยก็กับถ้าหากว่าพูดถึงกับ
<laughs> ดูหรูหรา
ต้องใส่เสื้อ
เสื้อสีฟ้า
ค่
ด้วยใช
ก็ได้เหมือนกัน่โอ้โฮสวยมากและแบบนี้ตอนนี้
ะ
อา
ความต้องการของตลาดเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะตอนนี้ถ้าเป็นผ้าหรือเป็นเสื้อเนี่ยแทบจะผลิตไม่ทันนะคะ
อืม ค่ะ
ถ้าผ้าทอเองเนี่ยก็สั่งตามออเดอร์ถ้าเป็นผ้า
อื
ครับ
ทอนะคะลีมาบาติกเนี่ย
ม
อืม
เราทำเองนะคะ
อื
ครับ
ม
ก็ตัวนั้นก็จะเป็นผ้าจวนตานีหรือ
แล้ว อื
อ๋อ
ผ้าลีมาแท้จะ
มครับผม อ๋อเป็น
ค่ะ
บอกว่าลีมาแท้ก็ไม่ใช่ว่านี่คือลีมาบาติกใช่ไหมคะอัน
ผ้าลิมาแท้ อ๋อ
อืม
นี้คือ
ครับผ้าจวน
จวน
ลีมาผ้าจวน
ลีมาจวน
อ
ค่ะผ้าจวนค่ะ
ตานีนะครับผมื
ม
อันนั้นทอโดย
อืมสวยงามมากทีเดียวนะครับ
บ้านตรังค่ะ
อื
อ๋อนี่บ้านตรัง
ค่ะนี่บ้านตรังอำเภอมายอ
มครับ
อ
ค่ะ
โอ้สวยงาม
ืม
ค่ะตัวนี้เป็นลีมาบาติก
มากเลยนะครับ
อ๋ออัน
ค่ะ
อืม
นี้มาจากไหนคะ
อันนี้สถาบันดำเนินการเองค่ะแล้วก็เขาก็จะมีค่ะมีโครงการหนึ่งด้วยที่มาช่วยกันสนับสนุนก็คือโครงการปัตตานี
อ๋อของสถาบันเป็นคนทำเองเลย ค่ะ
Heritage City
อื
นะคะ
อืม
ม
โครงการนี้ก็เขาก็มีสอนเรื่องของการต่อยอดพวกนี้เรา
ครับ
ค่ะ
ก็ให้ชุมชนเราไปได้เรียนรู้แล้วก็กลับ
ครับ
อืม
มาทำได้
ค่ะแล้วตอนนี้อะค่ะผลตอบรับในชุมชนน่ะค่ะจากการที่เราลงพื้นที่ไปแต่ละแห่งเพื่อไปพัฒนาต่อยอดให้กับเขาเนี่ยค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
สร้างรายได้ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ค่ะถ้าผ้าทอเนี่ยนะคะที่กลุ่มมายอเนี่ยเราทำมาแล้วตั้งแต่ต้นปี 60 เลยนะคะ
ค่ะ
เราเห็นเลยค่ะเพราะว่าเราใช้กระบวนการวิจัยเป็นตัวนำ
อืม
มันก็จะมีการวัด เขาเรียก SROI วัดผล
ค่ะ
ครับ
ตอบแทนทางเศรษฐกิจก็เขา
อืม
อืม
ก็จะมีรายได้ทางเศรษฐกิจเนี่ยเพิ่มขึ้นมากจากเดิมนะคะ
อืม
เดิมเนี่ยอาจจะได้แค่เดือนละ 3,000 เดี๋ยวนี้ขึ้นไปเดือนละ
ค่ะ
30,000 อะไรเงี้ย
ครับ
อืม
นะคะมันมีผลตอบแทนทางเศรษฐกิจที่เห็นได้ชัด
โอ้โ
อื
ส่วนบา
ฮ
ม
ติกเนี่ยตอนนี้จะเห็นได้ว่าทางปัตตานีเองเนี่ยกลายเป็นเมืองบาติกก็คือว่ามีผู้ประกอบการเยอะแล้วเขาก็ไป
ค่ะ
ครับ
ต่อยอดของเขาเองว่าลวดลาย
ค่ะ
อืม
ต่างๆนะคะสงขลา ก็มีอย่างเช่นตำบลปริกที่เราลงไปทำค่ะที่อำเภอสะเดา
อืมอำเภอสะเดานะครับผมตำบลปริกครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ในส่วนของการตั้งปณิธานเพื่อสานต่อพระราชปณิธานของสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับผมทางสถาบันเองเนี่ยมีปณิธานยังไงบ้างครับ
ค่ะคือตั้งแต่ลงไปเห็นที่มายอนะคะ
ครับ
ในโครงการศิลปาชีพที่พระองค์ทำเนี่ยจริงๆตัวเองอยู่ในสายงานทางด้านวัฒนธรรมมา
ครับ อืม
นานแล้วนะคะเ
ค
ค่ะ
พราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าถ้าท่านไม่ได้ลงไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะเราก็มองไม่เห็นภาพเลยว่า
รับ
ค่ะ
ประชาชนจะเป็นยังไงเหมือนท่านลงไปที่อำเภอมายอเนี่ยจริงๆ
ครับ อืม
อืม
อ่ะท่านตามเสด็จนะคะในหลวงรัชกาลที่9ไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็คืออาชีพหลักเขาทำเกษตรกร
อ
อื
ทำ
า
ม
ไร่ทำนาทำสวนยาง
ครับ
ค่ะ
แต่ ประชาชนอดอยาก
ครับ
นะคะสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยท่านก็ไปให้ทอผ้านะคะไป
อืม
อืม
สอนให้ทอผ้า
ค่ะ
แล้วก็พอไปเห็นว่ามันมีงานวิจัยของนักวิชาการนะคะว่าผ้าโบราณเนี่ยคือผ้าจวนตานีท่านก็ ไปส่งเสริมนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ทำให้เนี่ยแหละค่ะทำให้ชุมชนเนี่ยเขาก็ได้ยืนอยู่ได้นำเอาวัฒนธรรมมาเพราะฉะนั้นแบบนี้นะคะ
อืมครับ
ก็เป็นการได้นำเอา แนวคิดของท่านที่ลงไปช่วยเหลือชุมชน
อืม
โดยเฉพาะงานวัฒนธรรม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
งานสวยๆงามๆทุกอย่างงานทางด้านศิลปะวัฒนธรรม
อืม
อื
ก็ช่วยกันส่ง
อืม
ม
เสริม แล้วก็ทำให้ประชาชนมีรายได้
ค่ะ
ถ้าเศรษฐกิจ
อืม
อืม
เขาดีชุมชนก็เข้มแข็งยั่งยืน
ครับ
อืมใช่ค่ะ
อืมครับ
ค่ะ
นี่เราก็จะเห็นนะคะว่าเป็นสิ่งที่ท่านเนี่ยพยายามตั้งใจแล้วก็สร้างไว้เพื่อจะส่งเสริมให้กับคนรุ่นหลังเนาะได้ต่อยอดกันแล้วก็รวมถึงให้ผ้าไทยเนี่ยถ้าหากว่าคนสวมใส่แล้วเนี่ยรู้สึกภูมิใจในความเป็นไทยของเราเพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่ะก็คืออย่างที่เห็นอาจจะไม่ใช่แบบเหมือนเมื่อก่อนเราจะมีการออกแบบดีไซน์ประยุกต์เพื่อให้มันทันสมัยกับคนรุ่นใหม่ในส่วนนี้เป็นยังไงบ้างคะผอคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ เขาออกแบบเองเนี่ยบางทีเนี่ยคนรุ่นป้าเนี่ยจะ Amazing ใช่ไหม
<laughs>
ค่ะ
คะ
ครับ
เขาจะออกแบบคือเฉี่ยวสวยแล้วก็ถ้าเขา
ครับ
เออ
ออกแบบเองเขาทำเองเขาต่อยอดเองก็คือ
อืม ครับ
ค่ะ
วัยรุ่นเองเป็นคนออกแบบงานนั้นขายได้แน่นอน
อื
อ๋อครับ
ก็จะมี
ม
แบบทีมงานของเขาอะนะ
อ๋อ
ครับ
คะแล้วก็มีคนที่
เหมือนอย่างที่เห็น
อืมอืมครับ
สนใจค่ะใส่แล้วก็ไม่แก่นะคะ
อา
ครับ
อย่างลีมาบาติกเนี่ย
นี่สวยม
อื
ใส่แล้วก็ไม่แก่
าก
ม
นะคะอันนี้ก็เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยนะคะนายกองค์การนะ
ครับ
อ๋
คะสวมใส่ผ้าค่ะอันนี้
อ๋อครับนี่จะเป็นท่านอธิบดี
อ
ท่านอธิการบดีนะคะมหาวิทยาลัยท่านก็
นะครับผม อธิการบดีครับ
อืม
ช่วยส่งเสริมในเรื่องของ ผ้านะคะ
ค่ะนี
ครับอืม
ค่ะ ค่ะ
่ยิ้มหวานเชียว
นี่
ค่ะ
เออถือว่าใส่แล้วก็คือมั่นใจไม่อายใครอย่างแน่นอน
แน่นอนค่ะแน่นอน
<laughs> ครับ
อืม
ค่ะตอนนี้ใครไม่ใส่ผ้าไทยเนี่ยต้องบอกว่า
เช
ในหนึ่ง
เชย
ย
สัปดาห์เนี่ยใช่ค่ะต้องใส่
เชียว
<laughs> เอา
ค่ะต้อง
<laughs> ครับ
เขาบอกเอาแน่นอนเอาแน่นอนตาม
ใส่ ใช่ค่ะต้องใส่
trend ไม่ทัน
อืม
ใช่ค่ะ
อืมนี่สวยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
อืมครับ
และส่วนใหญ่นี่ก็คือเป็นผ้าของในพื้นที่14จังหวัดภาคใต้เลยใช่ไหมคะที่เราเอามาร่วมให้สวมใส่
ค่ะ วันที่เดินเทิดพระเกียรตินะคะก็จะมีส่วนใหญ่แล้ว 90% ค่ะจะเป็นผ้าพื้นถิ่นของเรานะคะ
ค่ะ อ๋
อื
ค่ะผ้าเกาะยอ
อ
มครับ
ผ้าจวนผ้าอย่างเงี้ยนะคะส่วนใหญ่เป็นผ้าพื้นถิ่นหมดเลย
ค่ะ
ครับ
อืมค่ะ
ที่นำมาค่ะ
แล้วอาจารย์อยากจะฝากอะไรถึงเยาวชนรุ่นหลังบ้างครับผมในการสืบสานวัฒนธรรมหรือว่าผ้าทอของไทยเราเนี่ยครับผม
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ใครสนใจไม่ว่าจะทำผ้าแบบพิมพ์มือแบบบาติกหรือ
ครับ
ค่ะ
แบบทออะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ไทยทำได้หมู่บ้านไหนนะคะอยู่ตัวเป็นทุนทางวัฒนธรรมเดิมอยู่แล้วก็อยากให้ช่วยกันต่อยอดขณะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เดียวกัน ใส่ใช้เล็กๆน้อยๆนะคะ
อืม
ค่ะ
ก่อนอื่นถ้ายังทุนทรัพย์น้อยนะยังนักศึกษาอยู่เราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีผ้าไทยหรือมี
อืม
ครับ
ภูมิปัญญาไทยเราอยู่ด้วยเครื่องจักสานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันก็ช่วยส่งเสริมเนาะแต่
อืม อืม ครับ
อืม
เห็นว่าเดี๋ยวนี้เทรนด์เราก็จะเด็กๆก็เริ่มจะกลับมามองอะไรที่เป็นตัวตนของตัวเองมากขึ้นค่ะ
ค่ะ อืมและนอกเหนือจากนี้ค่ะที่เราจะฝากฝังให้คนรุ่นหลังเนี่ยเขาได้ศึกษาเรียนรู้เผื่อว่าจะต่อ
อืมครับ
ค่ะ
ยอดแล้วก็สามารถสร้างอาชีพให้กับเขาได้ในส่วนนี้เราเข้ามามีส่วนร่วมไหมคะ
ค่ะ ตรงนี้นะคะสถาบันเองเนี่ยจัดฝึกอบรมอยู่แล้วถ้าเป็น
อืม
ครับ
เรื่องของการแสดงเรามีโขน
ค่ะ
อืม
มีโนรานะคะ
อ๋อ
อ๋อครับ
มีการแสดงทุกอย่างเดินเข้าไปที่สถาบันวัฒนธรรมนะคะที่มอ.หัดใหญ่อันนี้ก็จะเป็นการแสดง
ค่ะ อืม อ
ครับ
นะคะมีพิพิธภัณฑ์ผ้าทออยากไปดูผ้าเพื่อจะเกิดไอเดียเอามาทำผ้าของ
ืม ค่ะ
อืม
ตัวเองเข้าไปเลยเรามีวิทยากรเรามีเจ้าหน้าที่ที่จะให้ ขอให้เป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูในสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมไทยผ้าเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนปัตตานีเนี่ยมีศูนย์หัตถศิลป์เลยนะคะ
อืม ค่ะ
ครับ
ตรงนี้ฝึกทักษะอาชีพอยู่แล้วนะคะ
อา
ผู้ประกอบการไปเรียนแล้วก็กลับมาออกมาทำผ้าบาติกทำอะไรของตัวเองนะคะ
ค่ะ
ก็มีอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นก็มีเรื่องยิ่งถ้าเป็นเครือข่ายด้านผ้า เราค่อนข้างที่จะกว้างขวาง แล้วก็ยินดีที่จะเปิดรับค่ะทุกท่าน่
อืม นี
อืม
เลย
นะคะพอพูดถึงแล้วค่ะตอนนี้
ครับ
ค่ะ
แฟนข่าวของเราค่ะก็คงจดใจจ่อแล้วว่าแล้วช่องทางการจำหน่ายล่ะจำหน่ายยังไงซื้อที่ไหนได้บ้างค่ะอันนี้ให้ผอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แจ้งรายละเอียดสักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะช่องทางการจำหน่ายนะคะใต้ล่างของ
ครับ
หน้าจอ
ตรงหน้า
อา
เลย
จอได้
ที่หน้า
ขึ้น
เลย
จอ
อยู่เลย
นะคะ
เลยนะครับผม
นะคะนี่
หรือจะเดินเข้าไปนะคะที่ศูนย์จำหน่ายนะคะ
ครับ
ค่ะ
ของสถาบันวัฒนธรรมศึกษากัลยาณิวัฒนาที่อาคารศูนย์ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมนะคะในมอ.หาดใหญ่
อืม
ตอนนี้
ค่ะ
ครับ
จัดมอ.วิชาการ
อืมครับ
ไปซื้อแล้วก็ไปลงสีไป
อา
อ๋อไปสามารถทำลวดลายเอง
ทำเองเลยก็ได้มีร้อยลูกปัดด้วย
อ๋
ได้เลยใช่ไหมครับผมโอ้
ค่ะ มีร้อยลูกปัดโนรา
อ
ครับผม
ด้วย วันนี้เชิญได้เลย
ครับ
17-18 นะคะพา
ค่ะ
อืมครับ
ลูกพาหลานเข้าไปได้เลย อันนี้ที่
ครับ
นี่
มอ.หาดใหญ่นะคะ
อันนี้ลูกปัดโนราก็คือนอกเหนือจากทำผ้า
อา อา
ค่ะ
แล้วยังมีลูกปัดโนราอีกนะคะ
อันนี้ก็วิจัยเราก็มี
อืม
อ๋
นะคะเพราะนั้นรอง
ครับ <chuckles>
อ
รับได้หมดนะคะ เรื่องของการต่อยอดเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ส่วนที่ปัตตานีก็ได้เลยนะคะ
อืม
ปัตตานีก็จะมี
ค่ะ
ศูนย์หัตถศิลป์นะคะศูนย์หัตถศิลป์นี่ถ้าจะไปก็คือศูนย์หัตถศิลป์ก็จะใหญ่โตนะ
ครับ
อืม
คะสำหรับการทำผ้านะคะ ที่เป็นต้นแบบเรื่องของรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ
อันนั้นก็จะทำผ้าลีมาบาติก
อืม
อืม
ค่
แล้วก็ได้ยิน
ครับ
ะ
ข่าวว่ามีแบบสานด้วยสานกับมือด้วย
มีแบบสานด้วยค่ะมีแบบเครื่องจักสานเอามาต่อยอด
อืม
ครับ
นะคะ
อ๋อก็เข้าไป
ตัดเย็บบอกนิดนึงสำหรับเคยได้ยินกระแสเสียงมาว่าผ้าไทย
อืม
ค่ะ
ใส่ยากผ้าไทยค่าตัดแพง
อา
อืมครับ
บอกเราค่ะเรามีช่างตัดเย็บ
<chuckles>
อ
นะคะคอยวัด
อ๋อครับ
า
ตัวบอกไซส์บอกอะไรมาเลย
<chuckles>
ถ้าเป็นลีมาบาติกใช่ค่ะ
บอกไซซ์บอกขนาดได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ทักในเพจได้เลยค่ะ
<chuckles>
ค่ะ
สุภาพสตรีอยากได้คุณบ้าน
อืมครับ อา
อยากได้ชุดแบบนี้นะคะ แบบสีฟ้า
ครับ
แจ้งมาได้
แบบแขนกุดแจ้งไปได้ค่ะ
อืมครับโอเคครับ
อ๋อสุดท้ายค่ะอยากให้ผอฝากถึงการสวมใส่ผ้าไทยผ้าพื้นถิ่นของภาคใต้เนี่ยค่ะเพื่อเป็นการสืบสานพระราชปณิธานของสมเด็จพระพันปีหลวงเนี่ยค่ะสู่การพัฒนาอย่างสร้างสรรค์ค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้ถ้าเราไม่ใส่เขาจะไปขายใครใช่ไหม
ค่ะ อืม
อืมครับ
คะ ทำไปยิ่งคนทอเนี่ยกว่าจะได้แต่ละผืนเนี่ยยาก ท่าน
อา
ครับ
ใดที่ มีกำลังนะคะที่จะอย่างน้อยในสัปดาห์หนึ่งก็ใส่สักวันหนึ่งอะไรเงี้ยตอนนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใส่ทุกวันได้ยิ่งดีนะคะ
อา
<chuckles> ครับ
สำหรับน้องๆยุคใหม่บาติกก็ได้นะคะ
ครับ
อืม
พิมพ์ลายก็ได้พิมพ์ลายที่ทำมาจากงานมือนะคะอยากให้
ค่ะ
อืม
เราได้สนับสนุนงานที่ทำมาจากงานหัตถศิลป์
ค่ะ
ครับ
นะคะที่จะช่วยส่งเสริม ชุมชนด้วยกันด้วยของเราด้วยกันเองนะคะค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียนเชิญนะคะ
อืม
จริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นลีมาบาติก
ค่ะ
ผ้าที่มาจากงานมือทุกชิ้น
ครับ
ของประเทศไทยของชายแดนใต้ของภาคใต้เรา
อืม
ค่ะ
ครับ
นะคะ อยากให้ช่วยกันสนับสนุนค่ะ
นี่นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะไปอุดหนุนกันได้นะคะขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้วถ่ายรูปแคปไปเลยนะคะวันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณผอนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยค่ะขอบพระคุณมากๆนะค
อืมครับ อืมครับ
ค่
ขอบคุณค
ะ
ะค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
รับ <chuckles>